ประเด็นที่หนึ่งที่กินขาดทุกโมเดลคือเรากำลังร่วมงานอยู่กับบริษัทยักษ์ใหญ่ ของประเทศไทยครับ นี่คือประเด็นที่หนึ่งครับคำว่าแสนล้านทุกคนจินตนาการว่าธุรกิจที่เติบโตจนมาถึงคำว่าแสนล้านเนี่ยจะต้องเจ๋งขนาดไหนครับจะต้องสุดยอดขนาดไหน และเรากำลังร่วมงานอยู่กับอาณาจักรแสนล้านครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งครับสองครับคนที่มาทำ Selection อีกช่องทางสี่กระเป๋าครับรายได้กระเป๋าที่หนึ่งคือรายได้จากการทำอีคอมเมิร์ซครับคอมมิชชั่นจ่ายแบบเรียลไทม์คอมมิชชั่นถอนแบบเรียลไทม์คอมมิชชั่นที่นี่ ต้องบอกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เราได้คอมมิชชั่นแล้วห้าร้อยบาทหมายความว่าอะไรครับถ้าในธุรกิจปกติธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ธุรกิจเครือข่ายถ้าเราจะได้ค่าแนะนำห้าร้อยเราจะต้องปิด สามพันห้าร้อย แต่ที่นี่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทได้กลับมาแล้ว สามพันห้าร้อย เอ้ยโทษนะครับได้กลับมาแล้วห้าร้อยบริษัทจ่ายใน gen ที่สองเนี่ยสองร้อยบริษัทจ่ายใน gen ที่สามเนี่ยหนึ่งร้อยบริษัทจ่าย Infinity อีกหนึ่งร้อยบริษัทแบ่ง sharing อีกหนึ่งร้อยสรุปว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บริษัทจ่ายคืนกลับมาเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน บาทยอดขายเกิดขึ้น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บริษัทจ่ายกลับมาถึง หนึ่งพัน บาททุกคนว่าเยอะไหมครับ ถ้าเรามียอดขายแสนหก หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันจะเกิด การจ่ายกลับมาคือ แสนหนึ่ง ใครไม่เชื่อ ลองไปทำยอดแสนหกดู แล้วจะรู้เลยว่ารายได้แสนหนึ่งเข้าจริงถ้าทำยอดล้านหกกลับมาล้านหนึ่ง ใครไม่เชื่อลองดูครับผมแนะนำเลยเพราะเขาได้กันหลายคนแล้ว พี่จันครูนิชาพี่เอ พี่เอยินดีพี่ปูเขาได้กันแล้วครับวันละแปดหมื่นวันละแสนเขาได้กันแล้ว นี่คือจ่ายเยอะมากคอมมิชชั่นขนาดรายได้กระเป๋าที่หนึ่งกระเป๋าเดียวนะครับบางคนได้ไปแล้วตอนนี้อ่าแสนกว่าบาทแสนเนี่ยเยอะมากตอนนี้ในทีมแสนกว่าบาทบางคนเข้ามาเดือนหนึ่งแสนหนึ่งบางคนเข้ามาสองอาทิตย์แสนหนึ่งบางคนเข้ามาสองเดือนแสนหนึ่ง รายได้แสนหนึ่ง บางคนได้สองแสนบางคนได้สามแสนบางคนได้สี่แสนบางคนได้จะห้าแสนแล้วกันนี่คือรายได้แค่กระเป๋าเดียวคือจากคอมมิชชั่นหรือจากอีคอมเมิร์ซกระเป๋าที่หนึ่งคือจากอีคอมเมิร์ซครับวันนี้ทำไมผมถึงกล้าพูดว่า บริษัท Selection จะน็อกทุกธุรกิจในประเทศไทยเพราะว่าแค่รายได้กระเป๋าเดียวครับมันก็เยอะแล้วครับแล้วธุรกิจอื่นๆในประเทศไทยจะมีรายได้ส่วนใหญ่แค่ทางเดียวคือจากอีคอมเมิร์ซก็คือหมายว่าขายของได้กำไรคือได้เงิน สร้างทีมได้ค่าแนะนำได้ค่าขยายทีมได้แมทชง matching ก็คืออีคอมเมิร์ซถูกไหมครับโดยทั่วไปทุกธุรกิจสินค้าออกไปเงินกลับมาก็คืออีคอมเมิร์ซทุกบริษัทจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับคือได้รายได้ช่องทางเดียว แต่ Selection มีช่องทางที่หนึ่งคือ อีคอมเมิร์ซรายได้กระเป๋าที่สองของ Selection คือจากเหรียญคริปโตวันนี้ถ้ามีบริษัทสองบริษัทเปิดพร้อมกัน บริษัทที่หนึ่ง ให้เราเปิดบิลได้สินค้าแล้วมาทำทีมแล้วมาขายของแล้วมาทำทีม dropship เหมือนกันไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งเหมือนกันได้เงิน real time เหมือนกันกับอีกหนึ่งบริษัทเปิดพร้อมกันเลยอีกหนึ่งบริษัทให้สินค้าเหมือนกัน ขายของได้เหมือนกัน dropship ได้เหมือนกันสร้างทีมมีรายได้เหมือนกันแต่เขาให้เหรียญคริปโตด้วยผมถามครับทุกคนจะเลือกบริษัทที่หนึ่งหรือเลือกบริษัทที่สองแน่นอนครับเหรียญคริปโตคือโลกอนาคตครับ คนสำเร็จเจ้าของบริษัท ซี อี โอ หลายๆบริษัทครับเขาเล่นเหรียญคริปโตทั้งนั้นครับเพราะคุณพอพัทรพลก็คุยเรื่องคริปโตเคอเรนซี อาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีครูลุงเขาเล่นเหรียญคริปโตเคอเรนซีทั้งนั้นครับคนประสบความสำเร็จ เพราะเหรียญคริปโตเคอเรนซีสามารถสร้างมูลค่าสร้างรายได้เนี่ยพลิกชีวิตในระยะเวลาสั้นๆได้มูลค่าเหรียญ double ได้หลายเท่าตัวลงทุนในทองในนู่นในนี่กับลงทุนในเหรียญคริปโตกำไรต่างกันหลายเท่าตัวครับไปดูใน YouTube ได้เรื่องนี้เหรียญคริปโตที่เราได้ไปคือเหรียญของปราสาททองโอสถเป็นเหรียญต้นน้ำเป็นเหรียญจายาคอยเป็นเหรียญที่ขึ้นกระดานแน่นอนเป็นเหรียญที่มีมูลค่าผมว่าน่าจะไม่ใช่สามสิบสามบาทแล้วครับดูจาก partner แล้ว Selection ยังมีรายได้กระเป๋าที่สามครับก็คือจากเกม เอ็น เอฟ ที ครับ เกม เอ็น เอฟ ที เป็นเกมที่ บริษัท Hotplay จะผลิตให้กับ Selection เข้าไปเล่นเกม ได้รายได้ยังไงนะครับเข้าไปเล่นเกมได้อุปกรณ์ item ในเกมมา อัพเวลตัวเอง ได้เหรียญเอาเรื่องราวเหล่านี้ครับไปขายในตลาด คนซื้อเกิดรายได้คนอยากอัพเวลมาซื้อของจากเราเกิดมูลค่ามหาศาลเพราะฉะนั้นเงินที่ได้จากเกมเนี่ยมหาศาลใครมีลูกใครมีหลานใครมีเหลนเด็กๆชอบเล่นเกมหลังจากนี้เกมจะไม่ใช่เรื่องล้อเล่นจะไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะครับเกมจะเป็นตัวทำเงินเผลอๆลูกหลานในบ้านอาจจะเป็นขุมทรัพย์ทำเงินพลิกชีวิตให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้ใครจะไปรู้ครับเพราะ เอ็น เอฟ ที ที่นี่มีเงินครับอยู่ในนั้นครับมีขุมทรัพย์มหาศาลนี่ก็ที่สี่คือ รายได้จากการทำ task ครับ task ตื่นเช้าขึ้นมาเข้าระบบ ไม่ต้องเสียตังค์สักบาททำ task ได้เลยเป็น common ทำ task ได้เลยครับได้กุญแจ กุญแจเอาไปทำอะไรครับเอาไปขายได้เลยเดี๋ยวโค้ชเอจะมาบอกขายยังไงขายแล้วได้ตังค์ประมาณไหนบริษัทสยาม Selection ปิดธุรกิจ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ปิดธุรกิจ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ได้ สินค้าหนึ่งเซตเกรดเภสัชและได้สินทรัพย์ดิจิตอลครับเป็นหีบสมบัติหนึ่งหีบหีบในหนึ่งหีบนั้นจะมีเหรียญคริปโตเคอเรนซีจะมี item ในเกม เอ็น เอฟ ที และจะมีจิ๊กซอว์คูปองรับ iPhone รับทองคำรับโน่นนี่นั่นมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับหมายความว่า ใครที่จะมีกุญแจเอาใครที่จะไปเปิดหีบนั้นได้คุณจะต้องมีกุญแจกุญแจมาจากไหนครับกุญแจมาจาก task และ task ทำยังไงวิธีการทำ task ง่ายมากครับโพสต์ Facebook โพสต์ TikTok ทำการบ้านตามหัวข้อของบริษัทบางทีทำ task ห้านาทีได้กุญแจมาหนึ่งดอก กุญแจนี้ ตอนนี้บางบางคนตกลงซื้อขายกันดอกละสองพัน กุญแจดอกละสามพัน คำถามคือ ตื่นเช้าขึ้นมาคิดอะไรไม่ออกหาคนไม่ได้ขายของไม่เป็น ลุกขึ้นมาเปิดระบบทำ task ก่อน ได้กุญแจหนึ่งดอกเอากุญแจดอกนั้นไปขายเขาซื้อสองพัน คุ้มไหมครับทุกคน ลุกขึ้นเต้น TikTok ห้านาทีได้แล้วสองพัน ใครว่าคุ้มบ้างครับแล้วไม่คุ้มจังเต้นทั้งวันทีนี้ สองพันนะครับ นี่คือความว้าวครับนี่คือโมเดลของ Selection ครับ ตอนแรกๆเขินอายพอกุญแจดอกหนึ่งพันหนึ่งเต้นพักเดียวทีนี้ พอแรกพอเต้นไม่เป็นเต้นไม่เป็นพอกุญแจดอกสองพันเต้นไม่หยุดทีนี้โพสไอจีได้กุญแจ โพสไลน์ได้กุญแจนี่คือรายได้ครับที่จะเกิดขึ้นกับ Selection เพราะฉะนั้นวันนี้เข้ามาที่นี่ ได้ทั้ง คอมมิชชั่น สองได้ทั้ง เงินจากเหรียญคริปโตเคอเรนซี เหรียญขึ้นเป็นเหรียญละร้อยบางคนมีอยู่แสนเหรียญ ก็รับไปเลยครับสิบล้าน เพราะฉะนั้นครับสองคือเหรียญคริปโตสาม เอ็น เอฟ ที ถ้าใครไป search เรื่อง เอ็น เอฟ ที นะครับต่างประเทศเขาพลิกชีวิตกับ เอ็น เอฟ ที กันเยอะมากเขาได้ร้อยล้านก็ได้พันล้านกับ เอ็น เอฟ ที เด็กอายุน้อยๆวัยรุ่นสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีเขารวยกับ เอ็น เอฟ ที กันเกลื่อนกลาดไปดูใน YouTube นะครับทุกคนและสุดท้ายคือ Task Marketing ครับ นี่คือความอัจฉริยะปกติเวลาทำธุรกิจอื่นบ้างเราทำอะไรบ้างแต่เราไม่ได้อะไรถูกไหมครับเราจะได้อย่างเดียวคือเมื่อมีคนตัดสินใจลุยธุรกิจกับเราแต่ที่นี่ไม่ต้องครับ ลุกขึ้นมาทำ task โพสต์ Facebook โพสต์ TikTok อะไรตามที่บริษัทกำหนดได้กุญแจแล้วครับเอากุญแจนี้ไปขายในตลาดครับประเด็นที่หนึ่งร่วมงานกับยักษ์ใหญ่ ของประเทศไทยอาณาจักรแสนล้านประเด็นที่สองคือรายได้สี่ช่องทางอิ่มๆจุกๆและ ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามครับวันนี้ที่ผมจะมาอัปเดตคือ เราอยู่ในจังหวะ timing ที่ดีครับที่ถูกต้องและ timing ที่ดีที่สุดนะครับอยู่ในจังหวะเวลาที่ดีที่สุดครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า walkway หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าวันนี้ คนหนึ่งคนชีวิตจะเปลี่ยนชีวิตจะพลิกไม่พลิก อยู่ที่จังหวะเวลาครับ ต่อให้เก่งครับต่อให้ขยัน แต่ถ้าเจอเครื่องมือนี้ทีหลัง ก็อาจจะไม่กระโดดก็ได้ชีวิตอาจจะไม่พลิกก็ได้ครับ วันนี้ไม่เก่งเลยคริปโตเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย เอ็น เอฟ ที เล่นไม่เป็นเลย คุยกับคนไม่รู้เรื่องเลยแต่ตื่นเต้นจับก่อนเขาว่าอะไรทำแบบนั้นชีวิตพลิกไม่รู้ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะชีวิตสำสำคัญมากบริษัทยังไม่ได้เปิดตัวครับบริษัทรันธุรกิจมาประมาณสามเดือนกว่าๆครับตั้งแต่หลังปีใหม่ที่ผ่านมา วันนี้คนรู้จัก Selection ตีกลมๆไม่ถึง ห้าหมื่น คนครับ ตีกลมๆ ห้าหมื่น คน ทั้งประเทศไทย ห้าหมื่น คน เมื่อวานเป็นงานครั้งแรก คนทั้งหมดมีแค่ในห้องนั้นครับ ยังไม่ขยายไปลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่า อยู่ที่ว่าวันนี้เราเจอขุมทรัพย์แล้ว เราจะกระโดดทำเลย หรือเราจะรอดูก่อน รอดูก่อน รอดูก่อน รอไปรอมา พี่ไม่ทันแล้วน้องเร็วเกินเอาครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่การตัดสินใจครับ ตัดสินใจเร็วก็สำเร็จเร็วครับ ตัดสินใจช้า เราก็พลาดโอกาสครับ นี่คือโอกาส เพราะฉะนั้นวันนี้เคยที่ฟังมาทั้งหมดแล้วนะครับ คิดว่าโหมสุดยอด คุ้ม วันนี้ทุกคนเห็นแล้วว่า ธุรกิจ Selection ธุรกิจ Selection นะครับ น็อกทุกประตูนะครับ ตอนนี้ น็อกทุกประตู และกล้าพูดได้เลยว่าเป็นโมเดลธุรกิจที่กินขาดทุกโมเดลในประเทศไทยที่มีอยู่ตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นอย่างเดียวคือ เราจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง เราจะบอกคนอื่นหรือเพราะถ้าเราสามารถนำเสนอธุรกิจนี้ได้ ยังไงก็โตครับ เงินรายได้วันละหมื่นจะเป็นเรื่องง่ายมากๆ เรื่องง่ายมากๆที่ Selection และรายได้อีกสี่ช่องทาง คือเอาง่ายๆว่าทุกคนจะไม่มีความกังวลเรื่องเงินในชีวิตนี้แล้วครับนี่